กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมพาทุกท่านมาเยี่ยมชมปราสาทหินกู่บัวมาศนะครับ ปราสาทหินกู่บัวมาศเป็นปราสาทหินที่ตั้งอยู่ในจังหวัดมหาสารคามนะครับ เป็นอีกหนึ่งปราสาทหินของจังหวัดมหาสารคาม เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านเข้าไปเยี่ยมชมปราสาทหินกู่บัวมาศด้วยกันนะครับ ข้างหน้าก็คือโคปุระนะครับ โคปุระหรือซุ้มประตูของปราสาทหินกู่บัวมาศ ซึ่งจะหักพังลงหมดแล้วนะครับ จะเหลือแต่ส่วนฐานที่เป็นศิลาแลงครับ โคปุระมีสภาพไม่ใหญ่มากนะครับ วิหารประธานนะครับ ข้างหน้าก็คือวิหารประธานของปราสาทหินกู่บัวมาศนะครับ ด้านหลังฝั่งด้านทิศเหนือของตัวปราสาทนะครับ จะมีโคปุระอยู่ทางด้านทิศตะวันตกด้วยนะครับ ปราสาทหินกู่บัวมาศนะครับ เป็นปราสาทหินที่มีขนาดไม่ใหญ่นะครับ แต่มีโคปุระอยู่ถึงสองแห่งครับ ก็คือโคปุระด้านทิศตะวันออกนะครับ ซึ่งเป็นทางเข้าหลัก และโคปุระด้านทิศตะวันตกนะครับ ซึ่งเป็นประตูหลอกนะครับ ไม่สามารถเข้าออกได้จริง โคปุระด้านทิศตะวันออกนะครับ ซึ่งเป็นประตูทางเข้าหลัก บรรณาลัยนะครับ หรือหอสมุด วิหารประธานนะครับ วิหารประธานของปราสาทหินกู่บัวมาศครับ ด้านหลังฝั่งด้านทิศใต้นะครับ ศิวาลัยนะครับ หรือวิหารประธานนะครับ บรรณาลัยนะครับ หรือหอสมุด สำหรับหอสมุด ของปราสาทหินที่สร้างเป็นศาสนสถานนะครับ จะไว้เก็บพวกตำราที่เกี่ยวกับศาสนานะครับ เช่นคัมภีร์ศาสนาและคัมภีร์พระเวทต่างๆนะครับ สำหรับปราสาทหินกู่บัวมาศนะครับ ปราสาทหินกู่บัวมาศสร้างขึ้นเพื่อเป็นศาสนสถานนะครับ ศาสนสถานของพราหมณ์ฮินดูนะครับลัทธิไศวนิกาย ปราสาทหินกู่บัวมาศสร้างขึ้นราวพุทธศตวรรษที่ สิบหกถึงสิบแปด นะครับ สร้างขึ้นเป็นลักษณะวัฒนธรรมลพบุรีนะครับ ปราสาทหินกู่บัวมาศนะครับ เป็นศาสนสถานนะครับ ไม่ใช่อโรคยาศาลนะครับ บารายหรือบ่อน้ำของปราสาทหินกู่บัวมาศนะครับ บารายจะเป็นรูปเกือกม้านะครับ สร้างล้อมรอบปราสาทนะครับ เว้นทางเข้าหลักด้านหน้าด้านทิศตะวันออกนะครับ จากลักษณะของบารายนะครับ เป็นลักษณะที่แตกต่างกันของปราสาทหินที่สร้าง ขึ้นเป็นศาสนสถานและอโรคยาศาลครับ ปราสาทหินที่สร้างเป็นศาสนสถานนั้น จะมีบารายที่ล้อมรอบปราสาทนะครับ แต่ปราสาทหินที่สร้างขึ้นเป็นอโรคยาศาล จะมีบารายเป็นบ่อน้ำนะครับ อยู่ทางด้าน ทิศตะวันออกเฉียงเหนือของปราสาทนะครับ ปราสาทหินกู่บัวมาศนะครับ เป็นปราสาทหินขนาดเล็กนะครับ แต่เป็นปราสาทหินที่สร้างขึ้นเป็นศาสนสถานนะครับ มีส่วนประกอบหลักก็คือโคปุระนะครับ หรือซุ้มประตูนะครับ กำแพงแก้วนะครับ ศิวาลัยนะครับ หรือวิหารประธาน บรรณาลัยนะครับ หรือหอสมุด และบาลายนะครับ หรือบ่อน้ำนะครับ บาลายหรือบ่อน้ำจะสร้างล้อมรอบปราสาทเป็นรูปเกือกม้านะครับ เว้นทางเข้าหลักเอาไว้นะครับ ปราสาทหินกู่บัวมาศนะครับ เป็นศาสนสถานที่มีขนาดไม่ใหญ่นะครับ แต่ก็เป็นปราสาทหินที่น่ามาเยี่ยมชมเหมือนกันนะครับ สำหรับปราสาทหินกู่บัวมาศ จะตั้งอยู่ที่ บ้านกกกอก ตำบลบัวมาศ อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคามนะครับ อยู่ห่างจากตัวเมืองมหาสารคาม ยี่สิบสอง กิโลเมตรนะครับ หากเพื่อนท่านใดนะครับ ได้มีโอกาสเยี่ยม เดินทางมาเยี่ยมเยือนที่อำเภอบรบือนะครับ อย่าลืมมาเยี่ยมชมนะครับ ปราสาทหินกู่บัวมาศ ศาสนสถานขอมที่มีขนาดไม่ใหญ่นะครับ แต่ก็มีความ สวยงามน่าชมเหมือนกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับผม